สำคัญที่ปัจจัยภายนอกครับ มีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากทั้งด้านมิติเชิงเศรษฐกิจ มิติเชิงสังคม มิติเชิงสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งเหล่านี้นอกจากเกิดผลกระทบต่อภาพรวมใหญ่แล้วครับ สิ่งหนึ่งซึ่งหนีไม่พ้นเลยครับ ก็คือการกระทบต่อ งานกิจการพระพุทธศาสนาของเราครับ ผมกำลังพูดถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ ถามว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนแปลงไป มีความจริงอยู่ข้อหนึ่งครับ นั่นก็คือ ถึงเราไม่เปลี่ยนแปลงโลกก็เปลี่ยนไป และถึงเราไม่เปลี่ยนไปโลกก็ไม่เหมือนเดิม ด้วยเหตุนี้นะครับ ศูนย์เผยแผ่พระพุทธศาสนา ก็เลยได้ดำริโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมบัณฑิตท่านว่าทำอย่างไรครับ เราจึงจะสามารถปรับเปลี่ยน การเผยแผ่พุทธศาสนานั้นให้ทันโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง แต่จะใช้รูปแบบเดิมก็คงจะไม่ได้แล้วครับ ก็เลยเกิดแนวคิดว่าถ้าอย่างนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งจะมาเปลี่ยนแปลงได้เป็นอย่างดีก็คือการใช้ปัญญาประดิษฐ์ แน่นอนแล้วครับ ปัญญาประดิษฐ์นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้ดี แต่สำหรับการใช้ในกิจการพระพุทธศาสนานั้น สิ่งสำคัญก็คือเราต้องใช้อย่างเป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรม เรายึดมั่นในหลักคำสอนของ สมเด็จ ครับไปคัดเอาเองนะ เรายึดมั่นในหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ขณะนั้นก็ตามครับ เราเองก็ต้องคำนึงถึงศาสตร์แห่งความเปลี่ยนแปลงไปทางปัญญาประดิษฐ์ เราจึงผสมผสานสองอย่างเข้ามาด้วยกันครับ เป็นการใช้ปัญญาประดิษฐ์อย่างมีจริยธรรม อย่างมีคุณธรรม เพื่อนำหลักคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปสู่พุทธบริษัท โดยเฉพาะกลุ่มไหนรู้ไหมครับ กลุ่มของเด็กและเยาวชน เราจะสามารถใช้ AI ในการสร้างภาพ ใช้ AI ในการสร้างข้อความ ใช้ AI ในการเล่าเรื่อง เพื่อให้เด็กได้เข้าถึง เด็กได้เห็นว่าการเรียนรู้พระพุทธศาสนานั้นไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ แต่เป็นเรื่องที่เขาเข้าถึงได้ AI สามารถที่จะปรับคำพูดเหล่านี้ ให้สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยเด็กเอง ในการใช้ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้มีแค่การเข้าถึงเด็กนะครับ คนวัยทำงานเข้าเช่นเดียวกัน คนวัยทำงานเดี๋ยวนี้ครับ ทุกคนมีสมาร์ทโฟน ทุกคนมีโทรศัพท์ที่ทันสมัย เราสามารถสร้างคอนเทนต์หรือเนื้อหาของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาครับ และเราก็สื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียไป จะผ่าน YouTube จะผ่าน TikTok จะผ่าน Facebook แต่เราต้องสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาก่อน AI มันช่วยสร้างคอนเทนต์ได้ครับ AI มันช่วยสร้างวิดีโอได้ครับ เราสร้างเสร็จแล้วเราก็เผยแผ่ผ่านช่องทางโซเชียล ก็เข้าถึงกลุ่มคนวัยทำงานได้เป็นอย่างดี ยังครับ ผู้สูงอายุอย่าคิดว่าไม่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุเรามีสมาร์ทโฟนกันนะครับ เรามีชมรมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถสร้างเนื้อหาต่างๆด้วย AI ได้ครับ เข้าถึงผู้สูงอายุเช่นเดียวกัน แต่ในทางกลับกันนะครับ ไม่ได้มองแค่การเผยแผ่พุทธศาสนาในมิตินี้อย่างเดียวครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระคุณเจ้าเอง สามารถใช้ AI ได้ครับในการสร้างผลงานวิชาการ สามารถใช้ AI ได้ครับในการสร้างบทเทศนา ออกแบบเล่าเรื่อง ใส่สอดแทรกคติพจน์ สอดแทรกพุทธวจนะอะไรต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายเลยครับ นี่คือจะเป็นการช่วยย่นระยะเวลา ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการออกแบบในการเข้าถึง AI เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของเราได้ในยุคสมัยนี้ และมองไปการภายภาคหน้า นี่แหละครับจึงชี้เห็นว่ามันเป็นการปรับตัวขนาดใหญ่ จริงๆ แล้วผมอยากหยิบยกเอาคำพูดหนึ่งมาครับของชาร์ลส์ดาร์วิน ชาร์ลส์ดาร์วินเคยกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุด สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุด แต่สิ่งมีชีวิตที่อยู่รอดได้ คือสิ่งมีชีวิตที่รู้จักวิวัฒนาการตัวเอง และปรับเปลี่ยนทันการเปลี่ยนแปลง นี่คือเหตุผลสำคัญที่เรากำลังใช้ปัญญาประดิษฐ์แห่งยุคปัจจุบันและแห่งยุคอนาคต เพื่อการปรับเปลี่ยนบริบทแห่งพระพุทธศาสนาในการเผยแผ่พุทธศาสนาให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างแท้จริงสำคัญคือการคงไว้ซึ่งแก่นแท้แห่งพระพุทธศาสนาแห่งหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่คือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลงด้วยปัญญาประดิษฐ์ครับ เปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยน เปลี่ยนก่อนที่จะไม่มีเรา เราช่วยกันได้ครับ
โหลงตัวมากเลยค่ะ